ฟุตบอลไทยลีกลุยกันต่อเลยนะครับ matchday ที่ 18 สัปดาห์นี้เตะเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับวันนี้มี 4 คู่ด้วยกันเริ่มกันตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับสุโขทัยจะพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับสถานการณ์ของสุโขทัยเองก็ไม่สู้ดีนักนะครับไม่ชนะมา 3 เกมแล้วอยู่ในอันดับที่ 9 มีอยู่ 19 คะแนนซึ่งมันห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับทุกนัดมันเลยมีความหมายมากๆสุโขทัยวันนี้ไม่มีเรียวเฮอาราอีนะครับที่ติดโทษแบนนะครับโดนใบแดงจากนัดที่แล้วแต่ว่าจะได้จอห์นบัตโจเนลสันโบริยาลังสรรค์เทียมราชพ้นโทษแบนกลับมานะครับก็สภาพทีมก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งขณะที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับทีมนำจ่าฝูงเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมนัดกลางสัปดาห์นะครับเพราะว่าไปเตะ AFC แชมเปี้ยนลีกตอนนี้เนี่ยเลยโดนทีมตามเนี่ยขยับมาไล่จี้ห่างแค่แต้มเดียวนะครับบุรีรัมย์เนี่ยจี้มาแต้มเดียวละเพราะฉะนั้นวันนี้แบงค็อกจำเป็นที่ต้องคว้า 3 คะแนนที่จะขยับแต้มให้มันห่างออกไปนะครับแต่ว่าอาจจะต้องพะวงถึงเกม AFC แชมเปี้ยนลีกในกลางสัปดาห์ที่ต้องบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยนะครับก็ต้องอยู่ที่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างไรนะครับวิลเลียนมอต้ามามุชเอ็ดวันเดอร์หลุยซึ่งก็มีขยับตั้งแต่ AFC แชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับตัวไทยวีระเทพป้อมพันธ์คือทุกคนสามารถลงเล่นได้หมดอยู่ที่โค้ชแบนจะ rotation อย่างไรนะครับก็ดูแล้วเนี่ยผมว่าถึงจะมี rotation หรือว่าถึงจะมีโปรแกรม AFC แชมเปี้ยนลีกรออยู่แต่ว่ามันปีนี้เนี่ยมันไม่ลุ้นแชมป์ก็ไม่รู้จะไปลุ้นตอนไหนละผมว่ายังไงแบงคอกก็มุ่งหวังที่ไปคว้า3คะแนนแบบเดินหน้าใส่เต็มที่แน่นอนครับผมมองว่าแบงคอกศักยภาพดีกว่าไปเยือนสุโขทัยวันนี้มีลุ้น3คะแนนกลับออกมาครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับ 18:30 น.ครับโปลิศเทโรพบกับราชบุรีนะครับทั้ง2ทีมสถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโปลิศเทโรไม่ชนะมา4เกมแล้วนะครับ4นัดหลังแพ้ไปถึง3เสมอ1ก็ล่าสุดก็ไปแพ้ชลบุรีมาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับลงเล่นในบ้านตัวผู้เล่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับได้นักเตะที่ยืมตัวมาจาก ชลบุรีเนี่ยลงเล่นได้เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเขาไปเยือนชลบุรีเล่นไม่ได้ก็สุขสันต์บุญตาอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวเลือกนะครับกองหน้าอย่างคาบิกาลิกาลี่ไอแซคคอนนี่สรวิทย์พานทองก็ยังเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับขณะที่ราชบุรีฟอร์มฮอตมากชนะมา2เกมติดแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่6มี22คะแนนครับแม้ว่าจะไม่ได้มีการเสริมตัวแบบฮือฮาอะไรมากมายนักแต่ว่าตัวเสริมเข้ามาอย่างเจ้าไทรอนอะไรเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวไทยจักรพันธ์แก้วพรมกำพลบักขถมบักกุลก็เป็นตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นราชบุรีวันนี้ไปเยือนก็สภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับโปลิศเทโรมีนักเตะติดโทษแบน1คนด้วยเป็นแม็กปีเตอร์คีเวนะฮะเพราะฉะนั้นผมดูแล้วถ้า โปลิศเทโรน่าจะเอาชนะราชบุรียากนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ถึงขั้นแพ้คาบ้านนะผมว่าโปลิศเทโรเองก็เป็นทีมในบ้านที่ใช้ได้นะครับเกมในบ้านล่าสุดที่แพ้ก็คือการแพ้ท่าเรือผมมองว่าวันนี้โปลิศเทโรเล่นในบ้านมี1แต้มก็แล้วกันไม่ถึงขั้นแพ้แต่ว่าก็เอาชนะราชบุรีไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ 19 นาฬิกา 1 ทุ่มตรงนะครับทางไปภาคใต้ครับพีทีประจวบพบกับการท่าเรือนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเพราะว่าโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจะเจอกับทีมเก่าที่เคยทำประสบความสำเร็จไว้อย่างมากมายด้วยนะครับโค้ชเตี้ยมาคุมประจวบ2นัดเสมอทั้ง2นัดนะครับโดนไล่ตีเสมอช่วงท้ายเกมทั้ง2เกมเสมอ 1-1 นะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายมี12คะแนนไม่ชนะมา4เกมแล้วนะครับห่างจากโซนปลอดภัยอยู่6แต้มทุกนัดมีความหมายต่อการอยู่รอดทั้งนั้นวันนี้ประจวบไม่มีจิรพันธ์ผาสุขันที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าแนวรุกก็ยังมีตัวความหวังก็คือเจ้าวูคืนยองก็ยังอยู่นะครับวันนี้เจอการท่าเรือที่ฮอตมากๆชนะมา5นัดรวดแล้วก็อยู่ในตำแหน่งอันดับที่3ถ้าวันนี้ชนะนะครับแล้วแบงค็อกเกิดแพ้ขึ้นมานะครับหรือเสมอนะครับก็จะทำให้การท่าเรือเนี่ยขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีเลยนะเพราะว่าจะมี38คะแนนนะครับเป็นไปได้แต่ว่าท่าเรือวันนี้ไม่มีบาลอสทาเรลี่ที่ติดโทษแบน1คนนะครับส่วนคนอื่นๆก็น่าจะอยู่ครบแหละเฮมิลตันซัวเรสเองก็มีอาการบาดเจ็บนะครับน่าจะเป็นฟิลิเป้อโมลินที่ลงมานะครับแล้วก็คนที่เพิ่งยิงแฮตทริกอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวสำรองทีเด็ดเหมือนเดิมนะครับโดมุรุชิมุระอะไรพวกนี้ก็อยู่กันครบหมดวันนี้ท่าเรือไปเยือนก็ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยสถานการณ์ท่าเรือมันฮอตมากๆแต่ว่าพีทีประจวบเล่นในบ้านผมว่าก็เหนียวนะผมว่าท่าเรือเหนื่อยครับวันนี้ครับนะครับถึงจะชนะเนี่ยผมว่าก็ชนะไม่ขาดนะครับประจวบมีลุ้นเอา1แต้มได้อะผมยังเชื่อว่าประจวบมีลุ้นเอา1แต้มได้คือตัวไม่ได้แย่เลยไปพลาดโดนตีเสมอเท่านั้นเองถ้ามีความละเอียดอีกสักนิดนึงเนี่ยผมว่าประจวบจะหยุดท่าเรือได้เอาประจวบมีแต้มก็แล้วกันเล่นในบ้านวันนี้นะครับส่วนคู่สุดท้าย2ทุ่มครับลำพูนวอริเออร์พบกับชลบุรีนะครับลำพูนไม่ได้เตะเมื่อกลางสัปดาห์เพราะว่าเป็นโปรแกรมเจอกับแบงค็อกนะครับทำให้ได้พักมาเต็มๆสถานการณ์ก็กาม่าเพิ่งจะแพ้นัดแรกในรอบ11เกมแพ้บุรีรัมย์ในเกมล่าสุดตัวถือว่าสมบูรณ์นะครับขณะที่ชลบุรีเองก็เพิ่งชนะเทโรมาขยับมาอยู่ในอันดับที่14ใกล้จะออกจากโซนตกชั้นแล้วนะครับวันนี้ไม่มีสารัตสนธิสวัสดิ์ที่ติดโทษแบนคนเดียวก็โดยรวมผมมองว่าคู่นี้โอกาสเสมอกันมีสูงครับชลบุรีก็ตั้งเป้าที่เอา1แต้มมองว่าคู่นี้จบด้วยการเจ๊ากันครับ